ทีมเดิมเราจะไปแก้แค้นเขานะครับ เมื่อกี้เขา ชนะเราไปนะครับ น่าจะทีมเดิมนะครับ อันนี้ทีมเขาแข่งนะ
ทีมเดิมจริงด้วย
俺が今年のナンバーワンルーキーだ。
จัดตึงๆให้เขาไปสักตาหนึ่ง อ๋อเปลี่ยนก่อนลิงยังรูน3แต้มอยู่นะเมื่อกี้ไปทำคอนเทนต์มาเหมือนกัน อันนี้ลิงที่ใช้เป็นรูนนี้นะครับผม แต่นี้เอาจริงนะครับ เจอทีมเขานะทีมเขาแข่งนะครับผม ชิโอซากิที่ 13 ของประเทศไทยนะครับ จินที่ 51 ของประเทศไทย จัดไป สู้เขา อาว่าเปิดบอลไปก่อนนะครับ โดนเลยครับเปิดไปก่อนนะครับ
どうだ、また決めたぜ。
2แต้ม
เดี๋ยวผมกันกินให้พี่ พี่มาดูนี่เลย
บายบายตังในบัญชี ขอบคุณมากครับ แล้วเขาหลุดนะครับ โอ้ยไม่หลุดนะ แกล้งหลุด โอ้โห ไม่ทัน
ไม่เข้า
รบกวนรุนแรง สวยครับ
まさか。
มันรอเลยเว้ย
สวยครับนิว
もらった。
นี่ไง
面白い。
คลิปนี้ไฮไลท์การล้างแค้นเฮ้ยดีจังเลยช่องนี้คนดูคิดไฮไลท์ให้ตลอดเลยนะ
<laughs>
เรียบร้อยนะครับ เจอลิง steal เข้าไปนะครับจังหวะนี้
俺に集めろ。
เรียบร้อยนะครับเปิดไปก่อน
どうだ、
6 แต้มนะครับ
また決めたぜ。
6-0 นะ
ซี่ว่ะ
สวยครับ
อะไร
ใครส่งดาวให้ขอบคุณมากๆนะครับ ส่งดาว สนับสนุนพี่นะครับ พี่ก็สนับสนุนความสนุกของทุกคนนะ
俺に集めろ。もらった。
สวย
面白い。
เถื่อนเกิน
พี่ตั้มลืมเปิดไมค์หรือเปล่าอ่ะ
มากิเข้าไปดังนะครับผม สมแล้วนะครับที่อยู่ช่องทำลายล้างนะ จังหวะนี้มากิดังโชว์เลยนะครับผม โดนอีกครับ
まさか。
โคตรหล่อ
これが王者の実力だ。
เฮ้ยเขาหล่อกว่าว่ะเขาตบอันติเลยนะ แล้วมากิจังหวะนี้ไม่ยอมนะครับเรียบร้อยนะครับเซนเตอร์เราบินไปแล้วนะ เต้ยนิดเดียว
俺が海南のリバウンダーだ。
สวย สวย
สวย
เฮ้ย พี่ว่านิวต้องไปเล่นเซนเตอร์ <laughs> พี่ว่านิวต้องไปเล่นเซนเตอร์แล้วแหละจังหวะนี้
どうだ、また決めたぜ。
จัดไปนะครับ 10-0 เราล้างแค้นแล้วเมื่อกี้เขาทำลายคอนเทนต์เรานะครับ เขาไม่ยอมให้คากุตะยิง3แต้มอ่ะเมื่อกี้ สวย เอาแล้วเขาเปิดมาแล้วนะครับ3แต้ม
เซิร์ฟเวอร์กาก
เอาบอลไป
ベストポジション。
สวยพี่จ้า
เพื่อนกัน
เป็นเพราะรักกันตลอดไป
นี่ไง เพื่อนกันตลอดไปนะนี่
もらった。
โล่งๆเน้นๆไม่เป็นไร
何？俺に集めろ。
ไม่เป็นไรเต้ย
ย้ำย้ำย้ำ
เต้ยไม่เป็นไรส่งให้พี่ก็ได้ <laughs> โอ้โหแล้วอันติจังหวะนี้จินแสกหน้าได้แต้มไม่ได้เฉยอันติปลอม อันติปลอมนะครับ
もらった。
เต้ยใจเย็นเต้ย
หยอกเฉย
โอเค
もらった。
ตอนนี้เราต้องชนะนะเรามาล้างแค้นเขานะครับเรียบร้อยนะครับจังหวะนี้ดัตจินล้มไปส่งบอลคืนให้กอแลนะครับ
ベストポジション。
เอาสวยครับ โอ้โหไม่ทันน่ะ เอ้ยหล่อเท่ สวยครับ
どうだ、見たか。
พี่ตั้งใจเล่นอยู่นะพอดีคอมเมนต์ยังไม่ได้อ่านนะครับเดี๋ยวมาอ่านย้อนหลังให้นะครับ อันนี้ต้องตั้งใจเล่นหน่อยนะครับเพราะเมื่อกี้แพ้เข้าไปนะครับผมตอนนี้เราต้องเอาจริงกันหน่อยนะครับ เรียบร้อยนะครับผม
ベストポジション。
เดี๋ยวเกมมันไม่ตึงนะเราจะคืนบอลให้กอแล้วไปก่อน <laughs>
どうだ、見たか。
เรา หมั่นไส้ ขโมยบอลเราไปหลายลูกนะแบตเหลือ10 เปอร์เดี๋ยวชาร์จแบตก่อน เอาปะล่ะจีน ลงๆเน้นๆไปก่อนแล้วอยู่คนเดียว ดังคนเดียวไม่เหงาเหรอทำไมไม่รอเราเข้าไปบล็อกอ่ะ ชูมือเชียร์เราเราก็ดังไปดิครับ
どうだ、また決めたぜ。
ก่อนแล้วเพื่อนเยอะนะครับ steal อุ้ยล้มเลยครับก็แล้วเกเรมากเลยอ่ะ ชิโอซากิทนไม่ไหวนะครับจังหวะนี้ยิงไปก่อน
どうだ、見たか。まさか。これが王者の実力だ。
สวยครับนิว
เร็วไปหน่อยช่วงนี้
คอนเทนต์เต็ม YouTube เลย เฮ้ยยังไงครับจังหวะนี้ เรายอมไม่ได้นะครับเมื่อกี้เขาตบคาคุตะ3แต้มเรารัวๆนะครับแต่นี่เราจะไม่ให้เขาเล่นบ้างนะครับเขาทำร้ายคาคุตะเราแล้วจังหวะนี้ยังไงได้บอลเฉย โอ้โหหล่อเท่
เอ้ากดผิดไปกดอันติ ลืมไป
กด ulti
うん、いい感じだ。
เล่นจุน rebound กด ulti กด ulti รัวๆเลยนะเขานึกว่าเขาเป็นกอแล้ว ใช่ไหมเต้ย
どうだ、また決めたぜ。
ไม่
เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราล้างแค้นได้สำเร็จนะครับเมื่อกี้เขาตบคาคุตะ 3แต้มเรารัวๆนะครับตอนนี้เราเลยขึ้นนะ
待ちくたびれましたよ。
คนที่พี่เจอด้วยเขาก็ stream เหมือนกันเอ้าเหรอ เอ้าเหรอ ดีนะสตรีมเมอร์เจอกันนะครับสนุกสนานนะ พูดตั้งนานลืมเปิดไมค์หล่อเท่จังพี่ตั้มต้องงาน อ๋อเขาจะให้ดาวคืนโอเคนะครับ win-win นะจังหวะนี้ จริงๆไม่ต้องให้ดาวเราก็ได้นะเพราะว่าพี่ไม่ได้สนใจดาวนะครับเล่นเอาสนุกอย่างเดียวนะ เพื่อนกอและเยอะแฮะ กอและเขาเพื่อนเยอะอยู่แล้วนะครับ ลิงได้คืนมา80แต้มนะครับเมื่อกี้ทำคอนเทนต์ลิง3แต้มไป ลดไป น่าจะประมาณเกือบ200แต้มนะอันนี้ได้คืนมา80แต้มชนะทีหนึ่งได้80แพ้เสีย200ฮัลโหล ผมจินเองเล่นแบบหลอนๆพี่ล้างแค้นนะเมื่อกี้ตบคาคุตะพี่นะพี่ทำคอนเทนต์คาคุตะคิวอะตบซะยับเลยนะ เมื่อกี้พี่ขึ้นเลยนะเอาจริงเลยอะหยอกหยอกนะเล่นกันขำๆนะครับเมื่อกี้ได้ข่าวว่าอ่อยให้พี่ใช่ไหม มีคนดูมาบอกว่าจะให้ดาวคืน